ยงแหบเสียงแห้งหมดสมน้ำหน้าฉันซะ ค่ะสำหรับฉันเองนะคะมีชื่อคุณนายวาสนาค่ะ เป็นมหาเศรษฐีนะคะแถวย่านบ้านเนี้ยใครๆก็รู้จักฉันดีค่ะเมื่อก่อนมีผัวแม่ มีผัวแก่ค่ะ พอผัวตายไป ก็เลยรักชอบกับเด็กขับรถค่ะแม่ เพราะความใกล้ชิดใช่ไหมคะไก่กันไปไก่กันมาไก่กันไปไก่กันมา ก็เลยทำให้เราสองคนรักกัน ได้แต่งงานกันค่ะ มีลูกคนหนึ่งชื่อว่าเสน่ห์ผัวฉันกฤษณะเชื่อไหมคะคุณพ่อคุณแม่เจ้าขา ฉันอายุป่านเนี่ยมีผัวเด็กค่ะ เด็กไม่พอนะคะจะบอกให้รุ่นลูกเลยก็ว่าได้ แต่ว่ารอเราสองคนรักกันเชื่อไหมคะมีผัวเด็กหึงผัว หมูเห็ดเป็ดไก่ตัวเมียภายในบ้านไม่ให้เลี้ยงค่ะ เลี้ยงแต่ตัวผู้เพราะอะไรรู้ไหมเกรงว่าผัวจะไปมองสิ่งของพวกนั้นค่ะ นี่วันนี้ก็เหมือนกันแม่ ธรรมดาห่างกัน10 นาทีวันนี้อะไรกัน15 นาทียังไม่มาเลย
มาแล้วครับคุณกฤษณะ
ตายแล้วตายแล้ว วันนี้เลยเวลาไปอย่างมากเลยติดประชุมป่านนี้นั่งบนน้ำหมากไหลเลยเฮ้ยแล้วมั้งเนี่ย
ธรรมดาเนี่ยนะห่างกัน 10 นาทีก็มาละวันนี้15
อยู่บ้านไปแล้วดิ
นาทีอย่าให้ฉันรู้นะว่าไปติดสาวๆที่ไหนถ้าว่าฉันรู้แล้วก็ <laughs> หัวแตก ฉันไม่ยอมหรอกเชียร์
วาสนาจ๋า
พูดยังไม่ขาดคำแล้วมาแล้วแม่มาแล้วแม่ จ้า
ผัวไหว้จ้า สวัสดีจ้าเมียจ๋า
อุ้ยเจริญเจริญนะผัวนะ
จ้าเมีย
อุ้ยจำไว้นะคะคุณพ่อคุณแม่เจ้าขาสาวๆก็ดีนะคะแม่ไม้ก็ดีนะคะนี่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 ถ้าเขาจะมีผัวต้องเอาอย่างฉันวาสนาค่ะมีผัวเด็กเด็กไม่พอรุ่นลูกเลยนะจะบอกให้ เวลามาหาเมียที่ไรเนี่ยนะ ไหวเช้าไหวเย็นเลยนะจะบอกให้
จะไม่ให้ไหว้ได้ยังไงอายุน้อยกว่าแม่เรา2 ปีเอง
สงสัยจะชมเมีย
ชมเมียเมียยังสวยอยู่เลยถึงว่าแม้ว่าเมียจะอายุมาก
แน่นอน
วัยรุ่นที่เติบโตขึ้นมาดูผมกฤษณะเป็นตัวอย่างกันแล้วกันนะครับการที่เราจะมีเมียเนี่ยเราต้องเลือกดูดีๆบางทีในการที่เรามีเมียวัยรุ่นมีเมียสาวเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะดีนะครับ มีเมียสาวๆต้องคอยเอาอกเอาใจอยากจะกินอะไรต้องหามาให้อยากจะได้อะไรก็ต้องหาเงินซื้อให้แต่การที่เรามีเมียแก่เนี่ยเมียแก่เอาใจทุกสิ่งทุกอย่างยามจะกินก็แทบจะป้อนยามจะนอนก็หาที่หลับที่นอนปูมาให้
แน่นอน โอ้โห
ดังคำโบราณที่เขาเคยกล่าวไว้ว่าการที่เรามีเมียแก่มันก็เหมือนที่เรามีพระเก่า พระเนี่ยเวลามันเก่ามันยิ่งเก่ามันก็ยิ่งขลัง เมีย เวลามันยิ่งแก่
แก่แล้วเป็นยังไงจ๊ะแก่แล้วเป็นยังไงจ๊ะ
มัน ก็เหี่ยว
อะไร
อ๋อเมียยิ่งแก่มันก็ยิ่งสวยนะสิจ้าเมียจ๋า
เดี๋ยวมารับรางวัลกับผัวเก่าก่อน เอาสีแดงนั่นนะมาอะไรพ่อมึง เชฟปะนะ ได้เดี๋ยวลองให้ฟัง เชฟปะ ผู้ชายเป็นเขาที่ขับผู้ชาย ชอบต้องได้ แค่เราพอใจบอกไม่ต้องค่ะ เชฟปะ พ่อ ขอบคุณค่ะ ปะปะปะ
เมีย ไอ้บ้าบ้าบ้าเมื่อกี้เรามันจะหลุดขั้วไปแปะหน้าพ่อเขานะ
พ่อข้างไหนแล้วพี่
อ๋อฉันว่าเมียกับคนนั้นเหมาะสมก็ดีนะ
ผัวนี่ก็ยุยงส่งเสริมเนาะ ขอบคุณมากนะคะที่มีรางวัลน้ำใจให้ขอให้รวยขอให้รวยนะคะ เดี๋ยวเมื่อกี้ว่าอะไรนะเมียยิ่งเก่าอะไรนะ
เมียยิ่งเก่ามันก็ยิ่งงาม
โอ้ย เป็นธรรมดาแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ๋ยผู้หญิงเราอายุป่านเนี้ย มีผัวเด็กก็ต้องแต่งตัวเป็นธรรมดาใช่ไหมล่ะคะ
จ้า
ก็เลยสวยเป็นธรรมชาติ
ธรรมชาติลงโทษ
ไว้ ก็เลยไม่เถ่าจักทีเนาะเจเนาะ ไม่เหมือนพวกสาวๆหรอกถือว่าตัวเองสาวสวยหน้าใส ปล่อยตัวอ้วนอึเยอะอะยะก็เลยมองไม่สวย
ครับ
ร้องเพลงเจ้าผู้สาว
แก้วผู้สาวเพลงอะไรพ่อ เพลงอะไรก็ได้ เพลงอะไรดีเพลงอะไรก็ได้ใครร้องบอก ล้อเล่นล้อเล่นนะครับล้อเล่น ครับเดี๋ยวร้องให้ฟังนะพ่อในค่ำของคืนพรุ่งนี้
พรุ่งนี้ไม่มีงานก็ไหนแล้ว
เอาพรุ่งนี้ไม่มีเหรอ
บอก
เดี๋ยวร้องพ่อเดี๋ยวช่วงนี้เดี๋ยวเขาเข้าเรื่องกันก่อนนะพ่อเนาะเดี๋ยวลิเกมันจะช้าลิเกเข้ามากันเยอะเลยเนาะเดี๋ยวเพลงไม่ต้องกลัวร้องให้ฟังเรื่อยๆนะพ่อนะ
เดี๋ยวร้องทั้งคืนนะพี่
ไม่ต้องห่วงเลยลิเกเดินเรื่องแป๊บหนึ่งนะพ่อ
นี่กฤษณะอะไรกันอะไรกันธรรมดาห่างเสร็จแล้ววันนี้ไปไหนมาเฮ้ยอย่าให้ฉันรู้นะคะเขาไม่ได้ผู้หญิงที่ไหนฉันไม่ยอมหรอกนะคะฉันไม่ยอมไม่ได้เลยดูสิดูสิ
อ๋อคือว่า ผัว โอ๊ย แม่คุณเอ้ยเอามองไหนหายใจเนี่ย
มีป่องระบ
พูดน้ำไหลไฟดับเชียว ค่อยๆพูดค่อยๆจาสิจะฟังรู้เรื่องไหมเนี่ย
ไม่ ค่อยๆพูดค่อยๆจายังไงธรรมดาด้วยนะห่างกัน10 นาทีนี่วันนี้15 นาทีไปไหนมาอย่าให้ฉันรู้นะว่าไปเจอสาวๆที่ไหน
วันนี้ผมมีประชุม คุณก็รู้ว่าวันหนึ่งผมทำแต่งานจะเอาเวลาไหนไปหาผู้หญิงล่ะคุณ
จริงหรือเปล่า
วันนี้ได้รับคำสั่งจากกรมที่ดินมาให้เดินทางไปจังหวัดพะเยาตำบลแม่ดาอำเภอหนองคำใต้ไปออกโฉนดให้กับคนที่ถือกรรมสิทธิ์ที่นั่น
ฮะไปจังหวัดพะเยา
ใช่
ว้ายตายแล้วตายแล้วไปจังหวัดคุณไม่ว่าเลยไปจังหวัดพะเยาทนไม่ได้ทนไม่ได้เลยทนไม่ได้จริงๆเลยฉันไม่ยอมหรอกไปจังหวัดพะเยาโอ้ยสาวไม่ได้สวยทั้งนั้นเลย
โอ้ ยกูเนาะ โอ้ย
ทำไมไม่ห้าม
ก็พูดอยู่นั่นแหละไม่ฟังบ้างเลย
เฮ้ยก็ห้ามจะไปเลยจะตายก่อน
ไม่คุณเลย ไปทำงานไม่ได้ไปหาสาวๆนะคุณ
เฮ้ยใครจะไปไว้ใจล่ะ
โถนี่เกรงว่าผมจะไปเจอผู้หญิงสวยๆขาวๆแล้วชอบเขาว่างั้นเถอะ
เฮ้ย
ถึงแม้ผู้หญิงพะเยาจะสวยจะขาวขนาดไหนยังไงมันก็สู้อีเขียวเมียพี่ไม่ได้หรอก
เฮ้ยปากหวาน
ดูที่ ยิ้มมาทียิ้มมาทีเนี่ยโอ้โหแม่คุณเอ้ยไม่รู้ตีนอะไรเต็มหน้า เดี๋ยวผัวพาไปฉีดโบท็อกซ์เดี๋ยวผัวพาไปร้อยไหม
ไม่ต้องมาพูดหรอก
นี่เมียนะนี่ใครว่าเมียแก่ในผัวเถียงใจขาดเลยนะ
ทำไม
นี่คิ้วดุดคันศรตาดุดพญาเหยี่ยว
โอ้ยแน่นอน
จมูกดุดเสือโคร่ง
อุ้ยผัวนี่น่ารัก
ใบหน้าของเมียช่างเป็นศูนย์รวมของสัตว์ต่างๆชนิด
นี่เธอชมหรือว่าซ้ำเติมเนี่ยฮะ
ชมไงชมไง สวยสวยไปหมด
จริงอ่ะ
จริง
อุ้ยอย่างนี้รักนายเลย
ชอบสเปคมายิ้มมาทีละหลืบขึ้นเนี่ยชอบ
อุ้ย มันธรรมดาแหละเดี๋ยวเธออายุเท่าฉันเธอก็ต้องเป็นเหมือนฉันนี่แหละ
แหม เมียผัวไม่หยอกเมียไปงั้นแหละเมียไม่ต้องห่วงหรอกนะผัวไปทำงานผัวจะรีบไปแล้วก็รีบกลับนะ
อ๋อ แหม ใครจะไม่หึงล่ะสาวพะเยานะมีแต่สาวที่สวยผิวนี่ขาวโป๊ะเลยเชียวเมียหึงอ่ะ
ก็บอกแล้วไงว่าสู้อีเขียวเมียพี่ไม่ได้หรอก
จริงๆนะ
จริงๆอะสิ
นี่กฤษณะไปทำงานน่ะคุณจำคำฉันให้ดีนะเมื่อก่อนนะคุณเป็นอะไรคุณเป็นแค่คนขับรถเท่านั้นฉันส่งให้คุณเรียนจนมีดาวประดับบ่าถ้าหากวันหนึ่งวันใดนะคุณทำให้ฉันน้ำตาตกอกหักเมื่อไหร่แล้วก็ระวังนะคะดาวจากบ่าคุณจะล่วงมาเป็นดินทันที
จ้า ผัวไปก่อนนะ ผัวไหว้จ้ะ
จ้า
ลาละจ้ะ
โชคดีเอาเดี๋ยวอะไรจะไปเลยไงเนี่ย
เอาก็จะรีบไปไงจะรีบ
โอ้ยจะรีบไปไหนจะ2-3 ดอกไปเลย
ไหวใน2-3 ดอกเนี่ย
อุ้ยทำไมจะไม่ไหวเนาะเนาะแม่เนาะ
อะไรเนี่ยพูดให้คนดูเขามากมายเยอะแยะนะพูดสิ่งดีๆนะ
2 ดอก2 ดอก
อะไรสองดอก
ไก่นั่นแน่
ไอ้นั่นแหละเนาะอะไรเล่าสองดอกเนี่ย
ไอ้นั่นน่ะ นี่ยังไม่รู้เรื่องเลยนะขนาดบอกไอ้นั่นน่ะ
อะไรเรา ก็ผัวไม่รู้นี่นะ
ไก่หัวใจ
หัวใจโอ้ยถ้าควักออกมาได้เนี่ยควักออกมาให้แล้ว
หอมหอม หัวใจหอมเมียหน่อย
โอ้ยมาหอมผัวดีกว่าเนาะ เนาะ
ก็ได้ก็ได้
ก็กลัวหนังเมียจะติดหน้า
นี่แหละแม่เอ้ยเล่นคู่กับเด็กน้อยเป็นแบบนี้แหละมีผัวเด็กน้อยอย่างเงี้ยมันคอยตีแต่เองเนาะ
ก็หยอกแล้วแต่ก็สุดาแล้วนี่แหละคนอื่นเขาไม่กล้าหยอกเขาดอกนะ
โอ้ ยถึงผัวจะว่าเมียยังไงผัวก็น่ารักผัวน่ะหล่อตุ้มตะตุ้มตุ้ย
สมบูรณ์มากช่วงนี้
อุ้ยแต่ไอตัวโกงบอกเอาผัวขี้เมาน่ะมันไปตีดีวะล่ะ จะเอาผัวขี้เมาบ้านนี้ซะเนาะเหรอ
เอาเมียจ๋า
นู่นน่ะยกมืออยู่นู่นน่ะ
รีบหอมเนี่ยผัวจะไปแล้วจ้ะเมียจ๋าพอดีรถมารอแล้วจ้ะ
จ้าเดี๋ยวหอมหอมโชว์ท่านผู้ชมเลยว่า
ไม่อายหรือไงคนดูเยอะแยะเลยเนี่ยไม่อายเหรอ
อุ้ยจะอายทำไมละหอมโชว์ไปเลยให้เราสองให้เขารู้ว่าเราสองคนรักกันไม่ต้องอายไม่ต้องอายคนดูเยอะแยะ
ก็เพราะคนดูเยอะแยะเลยถึงอายเนี่ย
มามามา
จ้าจ้า
มาอีกครั้งหนึ่ง ขนลุกสู้ซ่า เป็นไร
โอ้ถวายทอง
ป้า
พอไม่ได้กินข้าวเป็นโรคกระเพาะ
นี่
ก็เพราะว่ารักเมีย
โอ้ย อย่างนี้รักตายเลยเมียเอ๋ย
ไปนะ
โชคดีจ้า
โอ้ยกู
เรามีอะไรยกให้ผัวหมด
หมดกันวันนี้กูกินมากระพงกะเพรา
เดี๋ยวก่อน
ออกหมดเลย
อีกทีอุ้ยจะรีบไปไหนแล้วยังไม่พอเลย
โอ้ โอ้จะหอมพี่เอาหอม
หอมอีกหอมอีกเอา ชื่นใจ ดูเถอะเมียหอมเท่าไรเนี่ย
เมีย
วูบวาบวูบวาบชื่นใจ
เมีย
จ๋า
เอาหนังคืนไปด้วย ล้อเล่น เนี่ยชอบจริงๆยิ้มมาในหลืบโอ้โห สเปคจริงๆเลยไหมคุณเนย ไปก่อนนะเมีย
ผัวนี่น่ารักอย่างนี้แล้วแม่เอ้ยรักตายเลยแล้วแก้วแหวนเงินทองยกให้หมดนาไร่มีกี่ไร่ยกให้ผัวหมด
นี่แหละสิ่งที่กูหวัง เมื่อไหร่มันจะตายสักทีก็ไม่รู้
ไปก่อนนะแล้วเจอกัน
ไปแล้วจ้ะ ไปแล้วเมียนะ โอ้
เอาอีก
โอ้ยพอเถอะ
โดนด่า
คุณเนย เรื่องอาจจะ